อ่ะเป็นไงบ้างคะตั้งใจเตรียมจัดงานวันนี้เพื่อแฟนคลับเลย
ใช่ครับผมก็ ตื่นเต้นฮะตื่นเต้นเรารู้สึกว่าเหมือนเป็นการรวมตัวเป็น ไม่ใช่คอนเสิร์ตแต่เป็นแบบการรวมตัวสัมมนาครับผมพูดพบปะพูดคุยแบบสไตล์กันเอง
สับ เออแบบอบอุ่นหน่อย
ใช่ แบบอบอุ่นแต่แอร์เย็นมาก
เออแต่พันห้าร้อยคนใช่ไหมวันนี้ที่ผู้โชคดีที่เข้ามา
พัน ห้าศูนย์เจ็ดครับผม
พันห้าศูนย์เจ็ด
พันห้าร้อยเจ็ดคน
มีมีอะไรเกี่ยวกับตัวเลขไหมคะ หรือไม่เกี่ยว
ซื้อได้นะครับ
เฮ้ย เหรอมันเกี่ยวไหม
ไม่มีไม่มี
ไม่มี
ไม่มี
อ๋อแฟนๆก็คือเป็นฟรีด้วยถูกไหมจัดวันนี้เออ
ใช่ครับผม มามาจอยกันครับผมเพราะว่า ปีนี้ไม่ได้จัดคอนเสิร์ตก็มาจัดสัมมนาแทน
อ่า เออ
คือเหมือนเป็นวันพิเศษไงแบบ
ปฏิบัติธรรม
moment พิเศษของเรา
ใช่เพราะว่าปกติไม่ได้ไม่ได้มีโอกาสได้จัดตรงวันเกิดด้วยครับครั้งนี้ก็จัดตรงวันเกิดของตัวเองด้วยก็มา
อืม อืม
อยู่ด้วยกันร่วม moment พิเศษด้วยกันเก็บเป็นความทรงจำ
สามสิบเอ็ดขวบใช่ไหมคะปีนี้
ให้ให้สามจุดหนึ่งขวบฮะ
เออเป็นไงสามสิบเอ็ดปีของเรา
รู้สึกแตกต่างมากถ้าสามสิบกับสามสิบเอ็ดรู้สึกแบบแตกต่างนะเพราะมันมันเริ่มนับเลขไปแล้วครับผมแต่สุดท้ายก็อายุก็เป็นเพียงแค่ตัวเลขครับ
อืม เออ เออ
แต่จริงๆรู้สึกว่าโตขึ้นหรือว่ายังไงไหมคะในอีกปีหนึ่งอะไรเงี้ย
ยังรู้สึกเด็กอยู่นะ <laughs> จริง
อืม
ยังมีความเด็กอยู่ครับผมแต่ก็รู้สึกว่า เออก็ต้องมีมีอะไรที่แบบว่ามั่นคงในชีวิตแล้วในการเลี้ยงตัวเราเองหรือว่าครอบครัวให้มากขึ้นเลย
อืม เออเมื่อกี้เซอร์ไพรส์ไหมมาสคอต
ไม่ไม่เซอร์ไพรส์ครับผม
โป๊ะเหรอ
รู้อยู่แล้วเหรอคะ
รู้อยู่แล้วว่าคุยกับหนูเมื่อวานว่า
เออ
หนูหนูมาแน่นอนคิดว่าไงก็ต้องมาอยู่แล้วแต่จะมาช่วงไหนหนูก็สารภาพว่าจะมาช่วงไหนหนูก็จะบอก
อ่า อ่าฮะ
ใช่แต่ก็ไม่บอกครับผมก็เลยมาเซอร์ไพรส์ตอนแรกเห็นในทวิตเตอร์ว่ามีพริกหนุ่มคิดในใจท่าทางสังเกตนิ้วก้อยนิ้วก้อยก็กระเดิดเหมือนกันนะ
เออ เออ
ตอนนั้นก็ยังไม่ได้เอะใจแล้วก็ ตอนทีมงานใส่มีทีมงานใส่แล้วทีมงานก็ทำนิ้วกระเดิดดูเออมันก็กระเดิดเหมือนกันเพราะว่า
เออ
เพราะว่าเสื้อผ้ามัน costume มันแบบกระเดิดอะไรเงี้ยแต่คิดในใจว่า
อ่า เออ
นั้นต้องมาช่วงเซอร์ไพรส์วันเกิดแน่ก็เลยมาจริงแต่ไม่คิดว่าจะใส่
เออ
ใส่ชุดพริกหนุ่มมาใส่ชุดหมามา
ใส่ชุด เออ เออจริงๆคือเขาก็ตั้งใจจะมาเซอร์ไพรส์เราแต่เขาปิดไม่อยู่เขา
ปิดไม่อยู่หรอก
จำอะไรเขาได้พี่ซีถึงเราทักแต่แรกเลยว่าเป็นนุนิวแน่นอน
ตอนแรกจำไม่ได้แต่ถ้าโผล่มาช่วงวันเกิดยังไงก็เป็นหนูแน่นอน ถ้าเป็นคนอื่นก็
เออ
fail นะ แล้วก็แอบสังเกตเปิดซิปข้างหลังอ้าวใส่เสื้อซูเปอร์ซันของเฮียนี่
เออ เห็นเขาไปดมกลิ่นด้วยอ่ะ
ตอนแรกดม
เออ
ก็ได้กลิ่นน้ำหอมแต่ไม่ใช่น้ำหอมหนูจะน่าจะเป็นน้ำหอมที่เขาฉีดมา
อ๋อ เอออ่ะวันนี้เมื่อกี้แฟนๆเรามีร้องเพลงมีเล่นเกมมีอะไรอีกอันนี้คือ
ครับ
agenda ทุกอย่างเราคิดเองหรือยังไงพี่ซี
ก็จริงๆก็อยากให้ชิลๆครับผมแล้วก็อยากเล่าเรื่องในในภาพที่เราอยากเล่าไม่รู้ว่าเล่ารู้เรื่องหรือเปล่าแต่ก็พูดไปตามความรู้สึก feel ๆไปครับผมแล้วก็มีเล่นเกมแล้วก็
เออ
Post-it ที่แฟนคลับครับผมก็เอามาถามตอบกันครับผม
เออ
แล้วนอกนั้นก็คุยเรื่อยเปื่อยเรื่อยเปื่อยเลย
ไปเรื่อยๆเอออะไรเมื่อกี้มีมีอะไรให้นอกจากเป็นเค้กไหมฮะที่ถือมาให้เรา
ไปเรื่อยเลยไปเรื่อยๆ เป็นเค้กยังยังรออยู่ฮะ
ยังรออยู่
ยังไม่ได้เลยฮะ
หรอเขามีสัญญงสัญญา
แต่แต่ไม่ได้ไม่ได้ไม่เป็นไรมิสซีนี้ก็บอกหนูไม่ต้องซื้ออะไรแพงๆหรอก
เออ
เก็บตังค์ซื้อบ้านเพราะว่าหนูกำลังเก็บตังค์ซื้อบ้านอยู่
อยู่ด้วยกัน
ฮะอยู่กับพ่อแม่สิ
อ๋อโอเค
เก็บบ้านอยู่ด้วยกันเหรอ
เอออันนี้คือ
ยังต้องซื้ออีกหลังฮะ
อันนี้คือหมายความว่าเราไม่ต้องบอกน้องไว้แล้วว่าไม่ต้องซื้ออะไรให้เราหรือยังไงหรือปกติน้องเขาจะ
บอกแล้วบอกแล้วแต่หนูน่าจะซื้อมาให้แหละครับหนู
เออพี่ซีอยากได้อะไรหรือเปล่า
แต่บอกว่าไม่ต้องซื้ออะไรแพงๆ
พี่ซีอยากได้อะไรหรือเปล่า
อยากได้บ้านอยากได้รถอยู่แล้วครับผม
มีแอบคิดไหมคะว่าจะเป็นอะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ไม่ไม่รู้เลยอ่ะหนูก็คงคิดหนักเหมือนกันว่า จะซื้ออะไรให้เฮียนี่ก็แอบรุ้นเหมือนกันถ้าซื้อให้จะเป็นอะไร
เออ
หรือว่าไม่ซื้อวะพี่
เออ
เออว่ะ
มีมีกระซิบบอกน้องไหมเคยไปหลุดอะไรไปไหมว่าอยากได้อะไร
ไม่เลยครั้งนี้ครั้งนี้ไม่เลยฮะครั้งนี้ไม่ได้พูดอะไรเลยว่าอยากได้อะไร
เออแต่ปกติน้องเขาจะให้อะไรทุกปี
เออ เอ้ยแล้วแต่หนูเลยครับผมแล้วแต่หนูเลยจริงๆถ้าอยากได้มันไม่ทันแล้วพูดตอนนี้ไม่ทันไม่น่าจะพูดหรอก
เออ เออ <laughs> น่าจะซื้อไปแล้วเนาะ
เออไม่รู้เหมือนกันครับยังไม่รู้
แต่เขายังไม่ได้ให้เราใช่ไหม
ใช่
เออจริงๆเขาอวยพรเราคนแรกเลยไหมพี่ซี
อวยพร คนแรกผมอะคือเพื่อนสนิทผม
เออ
เออคิดในใจ มึงโทรมาสายแรกทำไมเนี่ยอะไรเงี้ย
เออ
แล้วก็ต่อไปก็หนูครับหนูโทรมา
เออ แล้วเขาเขาอวยพรอะไรคะอยากรู้เขาบอกว่าอะไรเราบ้าง
หนูหนูบอกว่าอย่างที่บอกบางทีแล้วหนูพูดไม่เก่งหนูพูดไม่เก่งก็ไม่รู้จะอวยพรอวยพรอะไรก็มาชวนคุยแต่ผมมาชวนคุยมากกว่า
อืม เออ
ชวนคุยมากกว่าแล้วก็บอกเออรักเฮียนะอะไรเงี้ยตามสไตล์หนู
เออ เออแค่นี้ก็มีความสุขแล้ว
แค่นี้ก็จริงๆจริงๆเห็นหนู happy ผมก็ happy แล้วครับผม
อืม อ่ะโปรเจกต์โปรเจกต์พี่ซีข้างหน้าเมื่อกี้เดี๋ยวยังไม่ได้เดินดูดูใช่ไหม
ยังยังยังเลยครับผม
คร่าวๆเห็นเขาบอกว่าประมาณเกือบสี่ล้าน
อืมไม่ถึง ถึงกว่าซี
สี่ร้อยล้านเลยอะ
ถ้าสี่ล้านคือมากกว่าซีมีโชว์ฮะ
เออไม่แต่
ไม่ถึง
ถึงนะเขาบอก
ใครบอกฮะ
แหล่งข่าว
ไปนับมาแล้วค่ะ
น้อยไปไหม
เฮ้ยน้อยไปเหรอ เฮ้ยน้อยไปเหรอ
ไปนับมาแล้วนับยังไงฮะนับห้าสิบหรอ
พี่ไปนั่งนับแล้วเมื่อกี้ฝ่ายบัญชีไปตรวจละ
อุ้ย อ๋อ
พี่เขาไปแอบหยิบมาแล้ว
อ๋อหยิบได้เลยครับ
อ่ะพูดแล้วนะ
เนี่ยจริงๆผมบอกทุกคนอย่างเงี้ยหยิบไปเลยฮะ
เออไม่ปกติคือแฟนคลับเขาจะจัดให้อย่างนี้อยู่แล้วถูกไหม
ในในช่วงวันเกิดมีครับมีจัดให้อย่างนี้แหละครับผม
เออ เอ แล้วปกติพี่
มีหลายบ้านมี inter fan ด้วย
เออพี่ซี manage ยังไงอะลูกเวลาแบบแฟนคลับเขาแบบทำโปรเจกต์ให้เราแบบใหญ่ๆแบบเนี้ย
ไม่เนตหมายถึง
แบบเงินเอาทำอะไรยังไงบ้างอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อจริงๆกว่าจะแกะเสร็จทุกอย่างก็นานฮะแต่ก็ให้ให้ทีมงานช่วยแกะแล้วก็ทางบ้านช่วยแกะครับผม
เออ
ใช่ถามว่า manage ยังไงก็เก็บไว้เข้าธนาคาร
เออ
บ้างถ้ามีโอกาสก็เอาไปร่วมทำบุญครับผม
เออ
ใช่เพราะว่าของแฟนคลับก็เยอะเหมือนกันแต่เราก็บอกแฟนคลับว่า ขอนะสิ่งไหนที่เรารู้สึกว่าอยากเอาไปบริจาคอย่างเงี้ยครับผมเราก็ขออนุญาตไปบริจาคได้ไหมอะไรเงี้ย
อืมอืม อืมก็มีการแบบแบ่งส่วนหนึ่งไปมอบให้ที่อื่นด้วย
มีครับครั้งนี้ก็คิดอยากอยากจะทำบุญแบบบริจาคเหมือนกันครับผม
เออปกติชอบทำบุญแนวไหนคะจริง
โอ้ยจริงๆทุกแนวแต่จริงๆผมอยากไป ที่ unseen ที่คนเข้าไม่ถึงอะแล้วก็ไปแบบว่าบริจาคตรงนั้นมากกว่า เพราะมันมีอีกหลายที่แหละแต่เราต้องขับรถไปแบบดูอะไรเงี้ยไปถามอะไรเงี้ยครับผม
มันอยากไปที่ที่แบบว่าการช่วยเหลือยังไม่ถึงอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
ฮะ
แล้วเราจะไปลงพื้นที่เองเงี้ยเหรอฮะ
มันก็น่าสนใจนะจริงๆอยากไปอยากไปมานานแล้วครับผมที่เคยบอกไป
เออมีเล็งๆไว้บ้างหรือยัง
แต่ตอนนี้เหมือน ส่วนใหญ่อะแบบอ่ะอย่างแฟนคลับคุยกับพี่ออฟอะไรเงี้ยเขาบอกว่าเออยินดีช่วยไหมก็ยินดีเพราะเขาเหมือน research เองเขาเขาแฟนคลับเอาตัวเขาเองไป
เออ
research มาแล้วก็ช่วยบริจาคอะไรเงี้ยก็มี
อ่ะฝากบอกอะไรกับแฟนคลับไหมคะสามสิบเอ็ดปี ทั้งโปรเจกต์ต่างๆที่เขาจัดให้เรา
สามสิบเอ็ดปี ครับผมก็จริงๆอยากไปเก็บทุกโปรเจกต์เลยครับผมซึ่งปีนี้เห็นแบบโอ้โหยิ่งใหญ่มากไม่ว่าจะเป็นจอยดีนะครับผมทำบุญมีสะพานด้วยสร้างสะพานแล้วก็แกลเลอรี่ใหญ่มาก
เออ
แล้วก็ทำอะไรสิ่งที่แบบรู้สึกมันยิ่งใหญ่ขึ้นทุกปี ก็ขอบคุณมากเกรงใจมากๆเหมือนกันครับผมยังไงก็สิ่งที่เขาทำให้ก็คงเป็นความรักที่อยากจะมอบให้ครับผมก็ยินดีรับมากๆครับผมก็ขอบคุณที่ทุกคนทำโปรเจกต์ให้นะครับผมไม่ว่าโปรเจกต์อะไรก็ตามแต่นะครับผมยังไงก็ รักผมแล้วอย่าลืมรักตัวเองให้มากๆด้วยนะครับผม ขอให้มีความสุขอยู่ด้วยกันไปนานๆเลยครับ
เออเมื่อกี้พี่พี่ซีพูดถึงสะพานสะพานนี่คือสร้างใหม่อีกอันหนึ่งเหรอ
อันนี้ผมก็ไม่แน่ใจแต่เห็นนะเห็นเขาลงแต่เป็นต่างประเทศครับ ใช่ผมเห็นว่าจริงเหรอแต่ไม่ได้อ่านดีฮะแต่ว่าเขาบอกว่าร่วมทำบุญสร้างสะพาน
อ๋อ เออ อ๋อจะจะตั้งชื่อสะพานเป็นชื่อเราหรือยังไง
เหมือนน่าจะเป็น เป็นป้ายบิลบอร์ดแล้วเป็นชื่ออะไร
อ่า
ถ้าเขียนชื่อตัวเองก็เขินอยู่นะ
<laughs> เออก็ได้เห็นโปรเจกต์ผ่านๆมาแล้วว่าเขามี
เห็นเห็นหลายโปรเจกต์เลยครับผม
เออโอเค
แต่ไม่ได้มีเวลาได้ไป เลยติดตามดู
ค่ะ
Twitter อะไรเงี้ยครับ
เออโอเคขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับผม ข อบคุณครับ
Happy Birthday ค่ะ
Happy Birthday ครับ นะฮะ